นั่งลงไปไอ้นักโทษ เป็นประโยคที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่าโห แรงจังทำไมประโยคนี้ถูกพูดออกมา การที่เราได้ยินประโยคนี้มันคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากการพูดกับนักโทษ แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงนักโทษ เรานึกถึงอะไรครับ คนที่ทำความผิดแล้วต้องถูกจำกัดอิสรภาพ ถูกลงโทษอะไรก็ว่ากันไป แต่มันมีหลาย ๆ คนในชีวิตจริงครับ ที่การกระทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ผลมันกลับออกมาดูดีจนแฟนตาซีเกินกว่าจะเป็นจริง เรื่องแบบนี้ในเกมก็มีครับ แล้วก็มีอะไรที่หลากหลายด้วย เพราะงั้นวันนี้ผม MheeGamer เลยจะมาแนะนำเกมที่เกี่ยวข้องกับนักโทษ หรือผู้ต้องขังไปดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมแรกเลยคือ Skyrim และ Elder Scrolls ภาคอื่น ๆ ด้วย ในบางประเทศการเป็นนักโทษหรือว่าผ่านการติดคุกมา จะโดนดูถูกและเสียประวัติ แต่ว่าในบางประเทศการเป็นนักโทษไม่ได้ทำให้ชีวิตตกต่ำแต่อย่างใดครับ แต่กลับทำให้คุณยิ่งใหญ่ ได้เป็นนักการเมือง มีชื่อเสียง มีพลังอำนาจ มีลูกน้องมากมาย ไปยันได้รับใช้เจ้าของประเทศ ใช่แล้วครับ ประเทศนั้นก็คือประเทศสกายริม ผู้กล้าหรือว่าฮีโร่ในเกม Elder Scrolls ภาคต่างๆ จุดเริ่มต้นของพวกเขามักจะมาเป็นนักโทษ เปิดมาก็อยู่ในกรงขังแล้ว ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไปทำอะไรมา แต่เมื่อผ่านเรื่องราวไป พวกเขาจะเริ่มรับรู้ครับว่าตัวเองมีพลังพิเศษ เริ่มรู้จักผู้มีอำนาจ ช่วยเหลือเจ้าของเมืองทำภารกิจต่างๆ เริ่มมีลูกน้อง เดินไปไหนคนก็เคารพนับถือยกย่อง นี่แหละครับสกายริม ทีนี้พูดถึงอีกเกมที่เป็นนักโทษดีกว่า เกมนี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่หลาย ๆ คนรู้จัก นั่นคือ The Witcher ครับ ในภาค 2 Witcher นักล่าสัตว์ประหลาดของเรา จะถูกป้ายความผิดและทำให้ติดคุกครับ และเพื่อเคลียร์ชื่อของตัวเอง เขาจำเป็นต้องหนีออกจากคุก และตามล่าฆาตกรตัวจริง เรียกว่าไปสู่จุดต่ำสุดของชีวิต Witcher นักล่าสัตว์ประหลาด ต่อมาคือแบทแมนเกมซูเปอร์ฮีโร่ Batman Arkham Asylum ภาคนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของแบทแมนที่เขาเอานักโทษคนสำคัญอย่างโจ๊กเกอร์ไปฝากขัง แต่ว่านั่นก็เป็นแผนการของโจ๊กเกอร์ล่อแบทแมนเข้าไปในคุก และทำให้คุกก่อการจลาจลใครอยากลองเล่นเกมธีมคุกๆที่เล่าเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่แบทแมนภาคนี้ทำได้ดีมากๆครับ ต่อมาคือ The Escapist เกมนักโทษพยายามแหกคุก เกมนี้เนี่ยเป็นเกมภาพ2มิติมุมมองง่ายๆ มองจากด้านบนเนื้อเรื่องก็ง่ายๆครับ เราติดคุกด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ อาจจะขโมยของจี้ปล้นชิงวิ่งราวค้าแป้งอะไรไม่รู้แหละ แต่เราเนี่ยต้องพยายามแหกคุกหนีออกไปให้ได้ ตัวเกมจะจำลองบรรยากาศภายในคุก มีกิจกรรมต่างๆให้ทำ และก็ต้องวางแผนแหกคุกไปด้วยในตัว นี่มันจำลองชีวิตนักโทษเลยนี่นะ ในเกมเนี่ยมันจะมีวิธีการแหกคุกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอมตัว ขุดอุโมงค์ก่อจลาจลคือมันค่อนข้างอิสระมีทางเลือกหลายทาง แถมเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นเกมแหกคุกที่ต้องใช้สมองและมือ โดยไม่มีอิทธิพลจากภายนอกเข้ามาช่วยแน่นอน เป็นเกมที่เล่นเพลินๆ สนุกดีครับ เกมต่อมาคือ Prison Architect ในวิดีโอเกมเนี่ยมักจะเล่าเรื่องราวของตำรวจหรือไม่ก็คนติดคุก แต่ถ้าเกิดเราเบื่อมุมมองพวกนั้นแล้ว ลองมาเล่น Prison Architect ดูได้ครับ เกมมีมุมมองน่ารักจากด้านบน แต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างจะรุนแรงอยู่ คือเกมนี้เนี่ยเราจะได้เห็นคุกในอีกมุมมองหนึ่งครับ เกมนี้เป็นเกมแนวบริหาร sandbox ที่เราจะได้รับบทเป็นผู้บริหารคุกทำให้คุกของเราเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง คอยจัดการกับเหล่านักโทษที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ โดยในเกมเนี่ยเราต้องสร้างคุก จัดวางทางเดินแผนผังต่างๆ ดูแลรักษาระบบความปลอดภัย จ้างคนงานจ้างพัสดี แล้วก็เริ่มต้นรับนักโทษ และทำภารกิจต่างๆ ที่เกมมอบให้ ซึ่งนักโทษแต่ละคนก็จะมีอุปนิสัยที่แตกต่างกันออกไป คือทั้งฆ่ากันเองทำร้ายร่างกาย ไปจนถึงพวกที่มาขยายอิทธิพลในคุกคน เกมนี้เราต้องบริหารจัดการกับเหล่านักโทษให้อยู่หมัดครับ เป็นเกมแนวบริหารที่สนุกและดูดเวลาใช้ได้ ใครสนใจลองหามาเล่นกันดู ก็ประมาณนี้แหละครับกับเกมที่เกี่ยวข้องกับนักโทษ คือความจริงคงไม่มีใครสนุกหรอกครับที่จะต้องไปติดคุก และกลายเป็นนักโทษ โดยเฉพาะคดีที่ดูไม่เป็นธรรม แต่มันคงไม่สนุกยิ่งกว่า ถ้าคนที่ควรจะได้รับโทษไม่ได้รับโทษอย่างที่ควร แล้วเราทำอะไรไม่ได้ แต่พอมาเป็นเกมนักโทษ โทษในเกมมันก็จะดูแฟนตาซีหน่อยๆ อาจจะอยู่ที่เนื้อเรื่องยุคสมัย อะไรก็ว่ากันไป เป็นเกมให้เล่นเพื่อความสนุก ไม่ได้อิงกับหลักความเป็นจริง เอาเป็นว่าคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า มีเกมอะไรแนะนำกันบ้าง ลองเล่าให้ฟังกันได้สำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ